Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะยิ่งใหญ่แล้วก็เร้าใจนะผม ตอนนี้ก็บอสนะผม ก็อ่าเต็มแล้วนะผมสำหรับอ่ากิจกรรมของบอสนะ ก็เรียกว่าสำหรับใครที่เข้ามาตีนะ แล้วก็ได้รับ ดี เอ็น เอ จุกๆกันไปนะ ก็อย่าลืมเข้ามารับอ่ารูปปั้นอัลฟาศูนย์หกด้วยนะผม <laughs> ตัวผมเองก็รับไปแล้วนะผมแต่ตัวบอสเองก็ยังมีเวลาให้ทุกคนยังฟาร์ม ดี เอ็น เอ กันได้อย่าง เรียกว่าเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะผมอ่ะลีกก็ทำการเปิดแล้วนะผม แล้วตัวผมเองก็ไม่มีคลิปเปิดลีกนะผมเพราะว่าไม่มีเวลาว่างเลย แต่ว่าก็แอบเข้าไปตีเหมือนกันนะ ก็อย่างน้อยๆก็มีอันดับกับเขาอยู่เหมือนกันนะอ่ะสรุปผลลีกของผมหน่อยก็แล้วกัน ผมอยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ เก้าสิบเอ็ดนะผมมีแต้มอยู่ หกร้อยสามสิบสี่นะผม ผู้นำสูงสุดนี่มีแต้มอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะผม <laughs> เรียกว่าครึ่งหนึ่งของเราเลยนะ แล้วก็อ่าผู้ล้างท้ายนะผมมีแต้มอยู่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นะผมอ่าคลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปเปิดลีกของผมกันแล้วกันนะผมถึงเวลาจะเรื่องเลยมานานแสนนานแล้วก็ตามนะผมก็มีน้อง เอฟ ซี ถามผมนะผมว่าทำยังไงถึงจะได้ Gen สองนะผมนี่ไงมาแล้วนะผมสำหรับเจ้า Indominus Rex Gen สองนะผมแล้วก็พวก Gen สอง ทั้งหลายเนี่ยส่วนมากแล้วอะถ้าเป็นอ่าการ Legend ระดับสองเนี่ยเราจะต้องตีลีกนะผมดังนั้นต้องรอลีกมานะส่วนอ่าพวก Gen หนึ่งทั้งหลายนะก็คืออ่ายังไงอะไทแรโนอ่า T-Rex Gen สองหรือ Velociraptor Gen สองเนี่ยเราต้องรอแพ็คนะผมซึ่งแพ็คพวกนี้ก็มีทั้งอ่าแพ็คแจกใบเดียวแล้วก็แพ็คปลดล็อกนะผมโอเคมาเริ่มกันดีฝ่านะผมตอนนี้ก็มีแพ็คมากมายนะผมแต่ว่าวันนี้ผมจะยังไม่ตีแพ็คอะไรเลยนอกจากเอาลีกนะผมมาระเบิดความเมามันในลีกกันหน่อยก็แล้วกัน <laughs> จริงๆแล้วอ่ะเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ตีไปแค่นิดเดียวเองนะผมผมก็ยังอยู่อ่าแรงอ่าเงินนะผม <laughs> แล้วก็แอบตีเมื่อกี้นิดนึงนะผมพอจะมีเวลาพอดีอ่าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเล่นกันซะหน่อยก็แล้วกัน ก็ตีไปนิดๆหน่อยๆครับก็พอมีอันดับอยู่นะตอนนี้นะผมก็เอาประมาณนี้แหละแกงๆอยู่แข่งๆกันอยู่เอาเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งละกันเอาบูไปตัวหนึ่งนะมาน่าจะไหวไหวโลนแล้ว <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะไหวโลนหรือเปล่าสู้ได้เด้เชื่อเลยว่าต้องสู้ได้ละมั้งนะ <laughs> อ่ะมาลุยกันดีกว่านะผมก็อยู่แรงโดแล้วนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าการระดับนี้จะสู้ได้หรือเปล่านะผมแต่ก็เอาวัดดวงกันก็แล้วกัน ก็ตอนนี้ก็โอ้โหดูดิ <laughs> ดูฝั่งโน้นดิ อื้อหือสุดเต็มแล้วกูเอา เอามาทำไมวะ <laughs> เอานกมาทำไมวะอ่ะป้องกันไว้ก่อนนะผม เพราะผมไม่ค่อยว่างนะผมแล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยสบายด้วยถ้าเสียงแปลงๆอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยอ่าน้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะผม <laughs> เรียกว่าเมื่อคืนพี่ป๊อปหนักไปหน่อยเอ้ยเกือบตายอืมเรียกว่าป้องกันไม่ได้ว่ะสำหรับเทราโดดอนนะผม <laughs> จะไม่กลัวแกอยู่แล้วตัวเรืองแสงมาเลย เรียกว่ากลางคืนนี่มึงคงล่าอะไรไม่ได้มันไม่ได้ล่าอยู่แล้วว่ะเพราะว่าอ่ามันเป็นกินพืชนะ <laughs> มา ดูแต่ละตัวดิบ้าบอที่หายเลยตัวสุดท้ายมีกีก้าด้วย <laughs> มา ดูซิว่าได้ทำไงนะผมโจมตีสี่ตายดิครับอาการนี้เอื้อ เรียบร้อย ถ้าเราจะชนะมีวิธีเดียวเลยนะผมก็คือเราต้องไม่ให้บูตายนะผมเอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็โจมตีสามนะผมแล้วก็ป้องกันอยู่ไหมพันสี่เลยนะ อยู่เด้เราเก่งระดับพระการอย่างงี้ <laughs> ไม่อยู่ไม่ได้นี่นะเอาเด้ จริงๆผมจะเปลี่ยนพืชมาจัดการนะผมแต่มันเสียสแต็กเยอะเกินไปไงผมก็เลยเอ้ยมันมีห้าชิบหายแล้วเราแพ้แน่นอน <laughs> เอ้ยมันได้อย่างงี้เด้เราโดนเลยเนี่ย เอื้อเรียบร้อยบูไปแล้วเอื้อ กระเด็นกระดอน <laughs> ไม่เป็นไรถือว่ามันโชว์แพ้สักตาหนึ่งโอ้มันแกร่งกว่าเราเยอะเกินไปอ่ะใครจะไปสู้ได้อย่างงี้ <laughs> พูดเลยแต่ว่าพยายามจะสู้อยู่นะผมอาริกหน้านะก็พี่เอสมอนโตนะผมเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะตัวผมก็ปลดล็อกไปแล้วนะผมก็เหมือนเจ้า Indominus Rex Gen สองเนี่ยผมก็ปลดล็อกไปแล้วนะดังนั้นผมเลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่ไงทุกคน <laughs> จะซีเรียสก็คือแบงค์ห้าร้อยนี่แหละสิ่งที่อยากได้อยู่อื้อเอื้อโดนตบไปแล้วนะผมพี่เอสมอนโต แพ้ไปแล้วผม ต้องเรียกว่าขอโทษด้วยจริงๆพี่เอสมอนโต <laughs> อ่ะมามันต้องชนะสักตาหนึ่งแหละโถทุกคนเชื่อเด็อ่าผมเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งแล้วก็ราชาไปนะผมแล้วก็เอานุกผมยังมั่นใจในนุกของผมอยู่มาลุยกันดีฝ่ายนะผม <laughs> มันต้องชนะสักตาหนึ่งอ่ะโดยที่เราใช้นุกเนี่ยแหละมันจะต้องแอบแฝงน้ำมาอย่างมากมายเชื่อเลย ว่าลีกนี้มันไม่ได้อั้นจำกัดโอ้โหพืชทั้งนั้นเลย <laughs> ไหนบอกว่าโอ้โหแอบน้ำไงไม่มีแอบน้ำเลยอ่ะนี่แอบเหงาเลยอะเราอะ เออดูฝั่งมันนี้ อือหือพันเก้าพลังโจมตีพันแปด ธรรมดาโลกไม่จัด <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อน กลัวมันเปลี่ยนมาซวบเราแล้วเราตายเลยนะผมมีสิทธิ์นะเนี่ยดูจากทรงแล้ว <laughs> เรียกว่าแข็งแกร่งมากแข็งกร้าวจริงๆสำหรับฝั่งโน้นเปลี่ยนตัวแน่นอนผมเดานะนั่นไงเห็นไหม <laughs> เดาอะไรไม่มีผิดพลาด ยกเว้นแต่แทงหวยอย่างเดียวที่กูไม่ถูกแล้วมันเก็บแตกไปด้วยอ่ะบ้าจริงๆเลยอ่ะเราทำไงดีวะเนี่ยถึงจะชนะมันได้เอ่อโอ้โหเล่นยากมากเลยนะ <laughs> เล่นยากสุดๆเอ่อ อื มถ้าเปลี่ยนตัวไปอัตรารอดก็น้อยมากอะ เอ๋ยป้องกันหนึ่งว่ะโอ้โหแล้วก็ไม่บอกกูตายแล้วเดี๋ยวนี้แล้วโดนมันโจมตีไงท้องเลยเดียวเรียกว่าคิดจนเกือบหมดเวลามาเลยไซโนจะไม่กลัวกาอยู่แล้วหลอกล่อมันไว้น่าโจมตีหนึ่งผมตายเออมันเหลือหนึ่งด้วยอ่ะ <laughs> เอ้ยบ้าจริงๆเลยจริงๆอ่ะมาไม่เป็นไร ผมปราบได้แหละโจมตีหนึ่งโจมตีสองอ่าต้องโจมตีสามสี่เลยเหรอแล้วก็มันเหลือ stack อ่าตาหน้ามันอ่ะ เฮ้ยมันเหลือตัวหลังอีกโอ้โห เออไอ้มันได้อย่างงี้เดี๋ยวแพ้อีกแล้วเนี่ยเราเอ้ยฉันสู้แกไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ <laughs> ยอมซีโรลาบพวกแกนั้นแข็งแกร่งจริงๆเปลี่ยนตัวชัวร์ แล้วก็มงเราเป้งเราก็ตายด้วยป้าเล็กซี่เอ้าเฮ้ยไม่เปลี่ยนตัวด้วยอะโจมตีสี่เลยอะมั่นใจสุดๆเออตายอยู่ดี <laughs> ยังไงก็ตายอยู่ดีอ่ะมาโจมให้มันสุดมันไปให้มันรู้ถึงความเก่งของเราโหแพ้สองยกแล้วเนี่ย <laughs> แต่ผมไม่ตัดออกนะผมเพราะว่าแพ้ก็คือแพ้นะชนะก็คือชนะนะผมเรียกว่ากูไม่เมคไง <laughs> ช่องอื่นนี่เขาเมคกันมากมายกูไม่เมคไงกูให้เห็นถึงความเป็นจริงว่าลีกนี้มันห่วนจริงนะผมเออ เพราะใครก็คงอยากได้นะสำหรับ Indominus Rex Gen สองนะผมเออ ฉันขอโทษคอหอยพอก <laughs> แม่งแพ้หมดทุกยกเลยเอ่ออันสุดท้ายอันสุดท้ายไหม อันนี้เป็นตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวหนึ่งแล้วก็อุ้ยเอาน้ำไปทีหลังดีกว่าเพราะว่าดูท่าแล้วไปเป็นเหยื่อลมทุกครั้ง <laughs> นุกไม่เอาแล้วมาลุยกันดีกว่านะผม ก็ถูกจังหวะเราไม่ดีถ้าจังหวะเราดีอะเราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้นะผมก็ไม่ได้ยากหรอกเชื่อดิแต่ตัวผมเยอะไง <laughs> หมดหมดคำสิเว่า <laughs> หมดคำสิเว่า <laughs> กูไม่รู้จะพูดยังไงดิแม่งแข็งยิบหายอีกแล้ว <laughs> โอเค แต่ว่าอ่าอ่าคราวนี้มีโอกาสชนะมั้งนะมั้งนะแค่มั้งเฉยๆ <laughs> โจมตีหนึ่งเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยก็พอคุยกันได้หน่อยอ่า ป้องกันไม่ต้องป้องกันแล้วมีเลือดตัวสามพันป้องกันทำไมเนี่ยโคม่าสไปนัทมาเลย <laughs> แต่ว่ามันต้องกลัวยูเนียเรามั่งอะนะมันอาจจะคิดเป็นพวกเดียวกันก็ได้เพราะว่าสีเดียวกันเลยนะ <laughs> เห็นไหมมันอาจจะคิดว่าเป็นพวกเดียวกันก็ได้ก็มีประเด็น <laughs> หลอกล่อมันไว้ยูเนียยังไงมัน ไม่สามารถที่จะวิ่งทันเราแล้วเราใช้ดอทเอาคนละเกมและมีดอทที่ไหนละเกม <laughs> มาไอ้มันคำรามก็ไปมันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วเราต้องข่มใจตัวเองเอาไว้ตายเลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เอื้อโดนตบฟาดเลยทีเดียวนะผมยูเนียบอกเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ยโดนลุกหลงตายไปซะงั้น <laughs> อ่ะมาเล่นกับมันหน่อยก็ได้เอ่อเปลี่ยนตัวนะผมอืม มันไม่มี stack นะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสเปซแล้วเหลือให้เพื่อนนะผมกูต้องชนะบ้างแหละจะบอกให้นี่นะเอาหน่อยโคม่าสไปนัท โอ้แต่ละคน มีแต่ละตัวนี่โอ้ รุนแรงจัดๆเลย <laughs> นี่ก็โอ้โหไฮบริดพลังงานสูงชัดๆเลยทีเดียวดูซิโจมตีโจมตีสี่อุ้ย เรามีแววชนะเหมือนกันว่าแววดีแววอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ออกมา แล้วซูโฮไมมัดนี่ก็คือร่างแรกของมันนะ <laughs> ร่างที่มึงวิวัฒนาการมาโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอุ้ยเจ๋วแจมอุ้ยมีแค่ห้าร้อยเองเหรออ่ารับหนึ่งแล้วเหลือสามก็พอ <laughs> ต้องล้มมึงได้มึงแหละมึงตายนี่นะเอาเด้ <laughs> มีพลาโซล่าตัวอย่างควาย <laughs> มีตัวอย่างกับควายควายหลายตัวรวมกันเลยทีเดียวโอ้โหตัวใหญ่มากดูดิผมเนี่ยกลายเป็นตัวกระจ้อยไปเลย <laughs> มา สามหกเก้ายังยังล้มมันไม่ได้แน่นอน <laughs> แต่ฉันเตรียม stack ไว้ให้แกแล้วมันเหลือหนึ่งด้วยอ่ะเหลือไว้ทำไมวะเออไม่เป็นไร ในที่สุดเวลาที่ฉันจะพังงาดความยิ่งใหญ่ก็มาถึงแล้วสินะจัดการมันสู่ลูกรัก <laughs> งามหนีเจ็ดพันสี่ล้มจนได้อ่ะกว่าจะชนะได้ไม่ใช่อย่างนี้เลยแพ้ไปสองเลย โอเค เห็นไหมบอกแล้วไม่ยากหรอกทุกคน เพราะไดโนเสาร์ผมเยอะไงผมก็เลยไล่ตีไปเรื่อยๆผมเลยไม่คิดอะไรมากนะผมตื้อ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  เอาแบงค์เขียวมาหลอกล่อกูแต่ให้ ดี เอ็น เอ ร้อยหนึ่ง <laughs> เรียกว่าโชคร้ายสุดๆเลยอ่ะอย่าลืมไปทำกันนะสำหรับอ่า season pass นะผมเพราะว่าอ่าเอ้ยผมได้การแล้วอะ ได้บูเน็ตแล้วอะทุกคนแจ๋วจำ ก็ผมรอจะไปตีตรงนี้อยู่นะผมเพราะว่าทำการเปิดแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่มีเลเวลสิบนะผมนั่นก็คืออ่าเจ้าบูเน็ตใจนะผมอ่าอัน new challenge นะผมนี่ <laughs> แล้วเชื่อไหมข้างในสงสัยจะ bug แง่ๆดูดิ <laughs> เรียกว่าไม่ได้แข่งเลยอะทุกคนดังนั้นกูจะทำการรีบฟักอย่างเร็วเพื่อที่ก่อนที่มันจะเปลี่ยนอ่าเรา ก้าวมาก่อนดีกว่าอ่าเอาออกมาเลยนะผมซัม <laughs> ออกมา ซัมเจ้างูยักษ์จากรีก่อนนะผมแล้วก็ อ่าใส่กรงเรียบร้อยปั๊บแล้วก็เออเพิ่มผมเพิ่งมีตัวแรกเลยไงทุกคนเรียกว่าตื่นเต้นจัดๆกินอาหารซะ <laughs> เดี๋ยวแกจะต้องแข่งอุ้ยกินโดโด้อ่ะเนี่ยอ้าวโดโด้เรียบร้อยเลยทีเดียวแสดงว่าโดโด้นี่มีมาเสียยุคไดโนเสาร์ <laughs> หลุดรอดมาจนยุคนี้ใช่ไหมยุคงูนี่ใช่ไหมโอเคกินโดโด้ไปแล้วนะผม <laughs> ในที่สุดก็มีกับเขาแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็อุ้ยอะไรผ่านเนี่ย อุ้ยผ่านเยอะแยะมากมายอุ้ยจะได้รูปปั้นใหม่แล้วสินะรูปปั้นเก็บเงิน <laughs> อ่ะแล้วก็เราก็เอาตัวมันไปฟักนะผมอยู่ไหนวะเนี่ยคงจะหายากมาก อยู่แถวๆไหนอุ้ยไดโนเสาร์ผมไม่ได้ฟักเต็มเลยนะผม <laughs> เรียกว่าเครื่องฟักไม่พออ่ะฟักเข้าไปนะผม อ่ะก็จะสามารถเอาไปบวกได้แล้วนะผม <laughs> ถ้าเอามันออกมาเสียเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเลยเหรอ เสียเยอะเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> ก็ช่วงนี้ก็หายากมากๆนะสำหรับอ่าแบงค์เขียวนะผมอ่ะพอดีฝ่านะก็เอาเป็นสามยกก็แล้วกันเพราะผมไม่ค่อยมีเวลานะผมแล้วก็สภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนี่เรียกว่าอ่อนแอสุดๆเลยก็ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe ให้พี่ป๊อปด้วยนะผมแล้วก็แพ้เยอะแยะเลย <laughs> เออเห็นอกเห็นใจกันก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะผมแล้วก็ขอบคุณเลยทุกคนมากๆที่กดติดตามนะผมไปจริงแล้ว see you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปไฟ